สวัสดีทุกคนเลยนะครับ จากการที่มีคนทำถามผมอยู่เรื่อยว่า เออเล่นคีย์บอร์ดโฟล์กนี่นะ มันก็เท่ากับเล่นเปียโนใช่ไหม ผมก็ว่าอาจจะใช่นะแต่มันก็ไม่ใช่อยู่ดีๆนะครับ เพราะว่าเปียโนเขามีพื้นฐาน basic มาอีกรูปแบบเขาเรียกว่า พื้นฐานของเปียโนนะครับส่วนผมพื้นฐานของผมคือ อิเล็กโทนนะครับมันก็ไม่เหมือนกัน ที่ผมมาเล่นในลักษณะเปียโนเนี่ยหมายถึงว่า ปรับคีย์บอร์ดเป็นเปียโนนั่นเอง ผมก็เล่นธรรมดานะครับจับคอร์ดธรรมดา นะครับบางครั้งอาจจะกระดิกนิ้วให้มัน ใกล้เคียงกับเปียโนบางเท่านั้นเอง มันก็ไม่มีอะไรนะครับ จะให้แบบเป็นหลักของเปียโนโดยตรงเลยนะ ผมไม่ได้เรียนด้านนี้ นะครับไม่ได้เรียนเลยนะครับคือไม่มีพื้นฐานด้านนี้เลย มาพื้นฐานจากอิเล็กโทนนั่นเองนะครับ แต่หลายคนเขาก็ฟังว่าเออมันก็ใช้ได้นะฟังมันก็ดูดี ผมผมเท่าที่ผมดีดดูผมฟังดูก็พอใช้ได้นะครับ คือมันเป็นการเล่นในรูปแบบที่ว่า เรานี่ครับจะเล่นเพลงไหนก็ได้ เล่นเพลงไหนก็ได้โดยที่ ฟังแล้วมัน มันก็ไม่ใช่เปียโนอยู่ดี ใช่ไหมครับเพราะว่าเปียโนมันมันเวลาเขาเล่นเป็นเพลงออกมานี่ มันก็ไม่มันจะเป็นเพลงการบรรเลงมากกว่า เป็นการไหลนิ้วไหลไปไหลมาไหลมาไหลไปอยู่แค่นั้น นะครับ พอมาเล่นเข้าโหมดของเพลง มันก็จะไปอีกเป็นลายของเขาไปเลย เป็นลายของเขาไปเลยซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเพราะผมก็ไม่ได้เรียนด้านนั้นนะครับ ส่วนของผมนี่มันเป็นแบบ คีโทนมา จะขึ้นเพลงอะไรก็แล้วแต่เพลงลูกทุ่งช่างลูกทุ่งลูกกรุงสตริงสากลอะไรก็แล้วแต่ นะครับเราก็ลงคอร์ดธรรมดา คอร์ดเอา คือเราลงคอร์ดธรรมดานี่แหละ แบบคอร์ดธรรมดานี้ไม่มีอะไรเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่า มันเป็นเสียงเปียโนเท่านั้นเองใช่ไหมครับ มันไม่มีหลักการอะไรแล้วมันก็แบบธรรมดาธรรมดาเองเพื่อนๆที่ ยังมันมันไม่ยุ่งยากดี มันไม่เหมือนเปียโนนะครับเปียโนเนี่ยต้องโอ้โหต้องอะไรไม่รู้เท่าที่ผมเห็นนะ นะครับมันก็เป็นทฤษฎีเป็น หลักการของเขานะครับแต่ผมเล่นไม่ได้ ผมเล่นไม่ได้เลย นะครับถ้าเป็น อันนี้ เปียโนเขาจะเล่นอย่างหนึ่งผมเล่นอย่างหนึ่งนะครับอย่างเช่นเพลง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 อันนี้ก็แล้วกัน ก็อย่างนี้นะครับอย่างผมเล่นนี่ มันไม่ใช่เปียโน เล่นในรูปแบบของคีย์บอร์ดทั่วไปรูปแบบของหลักอิเล็กโทรนก็ได้ครับคือเล่นธรรมดาเฉยๆนี่แหละ ส่วนนิ้วเนี่ยคีย์บอร์ดมัน มันเป็นเสียงเปียโนมันเสียงมันสั่นอยู่แล้ว เราจะแช่เลยมันก็นิ่งเกินไปแล้วก็ต้องกระดิกมั่งหน่อยธรรมดา แต่ที่แน่ๆมันก็ไม่ใช่เปียโนอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพื่อนๆมีความเห็นว่ายังไงก็ติชมมาได้นะครับ คือหรือจะเอาไปใช้ก็ได้ เนี่ยผมเชื่อผมมั่นใจเพื่อนๆทุกคนก็เก่งๆกันทั้งนั้นแล้วนะครับขอฝากคลิปนี้ถึงทุกคนนะครับ